ใจคนยากแท้อย่างถึง อืม แม้กระทั่งลูกที่เราเลี้ยงมาแท้ๆ ยายจ๋าเอ้ย นะฮะ เลี้ยงมาส่งเสีย เนาะ เออ พอเขาเติบโตมีครอบครัว เขาก็ใช่ว่าจะคิดถึงเรา นี่แหละชีวิตพี่และก็เพื่อนอีกหลายๆคนในต่างแดน ขอบคุณมากๆที่ให้มาระบายในจุดตรงนี้ ขอบคุณมากๆกับคอมเมนต์ทุกๆคนที่เข้ามาเข้าใจทุกกรณีนะคะ เป็นเรื่องที่ทุกข์ในหัวใจ เมียฝรั่งเลี้ยงลูกด้วยเงินเนาะ เลี้ยงลูกด้วยเงินแล้วเอามาอยู่เมืองนอกไม่ได้ ไม่ใช่แค่เลี้ยงแต่ลูกบ้านเราก็ต้องสร้าง อันนี้เป็นจุดปัจจัยอยู่แล้วว่าทุกคนมาอยู่ต่างแดนก็หวังรากฐานพื้นฐานแม่ก็ต้องส่งลูกก็ต้องเลี้ยง ถ้าไม่ได้เอามางานเราก็ทำสละชีวิตสละชีพสละแรง เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อสร้างให้ครอบครัวทางเมืองไทย พออายุมากขึ้น เนาะอ่าเจ็บป่วยนี่คือจุดที่แสนเศร้าของเมียฝรั่งในต่างแดน ถ้าบางคนมีสามีอยู่นะคะอยู่ด้วยกันเนาะก็ยังถือว่าโชคดียังอาศัยผู้ดูแลแต่บางคนไม่มีสามีแล้วนะพี่ๆเนี่ยเลิกลาหรืออีกคนนึงนะคะสามีตุยแต่เลือกที่จะไปอยู่เมืองไทยไม่ได้เพราะค่าใช้จ่ายทางเมืองไทยมันไม่มีวันว่าลดลงนะคะคนเคยได้อืมลูกหลานหนูนี่นั่นแล้วลูกแต่ก่อนมีลูกคนเดียวมีลูกสะใภ้เข้ามามีหลานเพิ่มเติมพอหลานเริ่มโตนะแทนที่อ่าพ่อแม่เขาจะเลี้ยงแล้วหาใช้จ่ายเองค่าเรียนค่านู่นค่านั่นกลายเป็นว่าหนักหนักหนักทั้งชีวิตนะอันนี้พูดถึงแม่แม่ที่เลี้ยงลูกอยู่เมืองไทยไม่ว่าลูกหญิงลูกชายยายจ๋าฟังเอามารวมกันเลยนะคะหัวอกคนเป็นแม่พอถึงเวลาเกษียณหรือถึงเวลาที่ไม่ไหวแม้กระทั่งผัวตุยได้เงินเดือนแม่ไม้แต่ทีนี้มันไม่ได้เยอะ นะมันไม่ได้เยอะอืมเปรียบเทียบเท่าถ้าเกินกล่าวไปบ้านที่เราสร้างไว้เรากลับไปมันเป็นที่ที่ลูกหลานสะใภ้อยู่ นะ เออเราไปเดือนสองเดือนติมากก็ไม่ได้บ่นมากก็ไม่ได้อ่าไม่เป็นระเบียบอะไรก็ไม่ได้นะคะเราก็ตัดใจเออช่างมันเรามาแค่เดือนสองเดือนและทีนี้ชีวิตจริงๆเวลาเกิดปัญหาหรือว่าเกษียณแล้วเราอยากจะไปอยู่ตรงนั้นอ่าและลูกๆไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงพอเราพูดออกไปเขาก็จะบอกว่าโหจะบ่นอะไรนักหนามันก็ปกติป้าชีวิตเขาเพราะเขาอยู่ กับครอบครัวเขาโดยที่ไม่มีเราที่เป็นแม่ผู้ส่งเงินให้เขาสบายผู้คอยเสริมให้เขาอาอยู่นะได้อย่างไม่ต้องคิดมากเงินเดือนไม่พอไม่เป็นไรฉันก็ทำไปอย่างนั้นแหละแล้วฉันก็ได้ของพ่อของแม่ของแม่ส่งมาเสริมอีกนั่นคือความคิดและมันเป็นเวลามานานๆเอาตรงๆเรานี่แหละผิดเองคำนี้ขอโทษขออภัยยายจ๋าย้ำเสมอทำไมถึงยอมรับเราต้องยอมรับว่าเราผิด เพราะถ้าเราผิด เราจะเปลี่ยนความคิดให้ไวและรักษากายใจสมองร่างกายเราให้เร็วขึ้นเพราะเราเจ็บป่วยแล้วไปนั่งคิดแล้วน้อยใจเอาคำพูดของลูกเต้านะ มาสะสมในช่วงจังหวะอ่อนแรงอ่อนล้าอายุก็มากแล้วเนี่ยเรายิ่งจะแย่เพราะนั่นคือการเราเก็บคำพูดความเจ็บความจริงที่ลูกพูดออกมา ทำร้ายตัวเองนะคะเจ็บปวดจริงๆนะยายจ๋าเอ้ยพี่ก็นี่อีกคนนึงนะลูกสองเหมือนกันไม่มีหวังไม่มีใครเกริ่นไม่มีใครกล่าว นะคะเพราะเงินเดือนอ่าผัวตาย ไม่ได้มาก เนาะอยู่ที่นี่ถามจริงๆถ้าเอาเปรียบเทียบนะ ที่นี่อยู่บ้านพักเงินเดือนแม่ม่ายเนี่ยยายจ๋ายังมองว่าเราย้ายไปเมืองไทยได้เนาะแต่เงินเดือนป่วยมันจะมีเลเวลของมันนะคะเราจะไปอยู่ยาวถาวรไม่ได้เพราะเรายังอยู่ใน control นะคะอันนี้ก็ต้องมาวัดแตกต่างเนาะ เลือกที่จะอยู่เพราะรักษาตัวเองแล้วยังได้เงินตรงนี้นะคะแต่ถ้าเงินเดือนแม่ม่ายยายจ๋ามองว่า ไปอยู่เมืองไทยเงินเดือนแม่ม่ายสามหมื่นเราเปรียบเทียบเลยสามหมื่นเนาะไม่ต้องเอาเยอะ บางคนได้ไม่เยอะไม่ใช่ทุกคนจะได้เหมือนกันคำพูดหนึ่งลูกสาวลูกชายถามว่าเอ้า อ่าป๊าป๊าตุยเอาสมบัติเขาล่ะ อ่าขายบ้าน ได้เท่าไหร่นู่นนี่นั่นนะคะเขาก็จะถามเหมือนสมบัติหลังสมอ่าหวังสมบัติพ่อฝรั่ง หลังจากพ่อฝรั่งตุยแต่สุดท้ายแล้วคนอยู่ความเป็นจริงเนี่ยเรารู้ว่ามันเหลืออะไรนะคะถ้าคนมีเงินก้อนอืมเอาตรงๆว่าเจ้าหอบเงินกลับบ้านไปอยู่กับลูกถ้าเจ้าบอกลูกว่าเจ้ามีสุดท้ายเจ้าก็ไม่เหลือเพราะความใจอ่อนของเรานะคะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้า เราอืม คุยกับลูกแล้วบอกแค่มีแค่เงินเดือนเท่านี้แล้วลูกไม่รับเงินเดือนสามหมื่นเงินเดือนแม่ม่ายนะเพราะเงินเดือนแม่ม่ายเนี่ยเราย้ายไปรับที่เมืองไทยได้ตัวเราคนเดียวไปเถอะเอาตรงๆนะคะถ้าเราทำอะไรเสริมไม่ได้เพราะอยู่ที่นี่ ถามว่าเงินเดือนที่นี่สามหมื่นไม่มีผัวเคยทำงานมาก่อนโอเคมันอาจจะมีบ้านพักแบบจ่ายนู่นนี่นั่นตามระบบมันก็โอเคถ้าเราคิดว่าอยู่นี่แล้วสบายใจแต่ถ้าคิดอยากจะกลับไปเมืองไทยเราอยู่กับลูกกับเต้าไม่ได้ไปเช่าบ้านอยู่ยายนะไปหามุมอยู่เลยเอาจริงๆหลายคนเลือกที่จะไปอยู่อย่าลืมค่าเช่าบ้านไม่ต้องแบบแพงมาก สามสี่พันห้องเนาะกินใช้เหมือนคุณป้าเจ็ดสิบอ่าหกสิบแปดปีอะนะแกสบายชิวๆแต่อันนั้นแกมีเงินเดือนอยู่ สี่หมื่น กว่าเกือบ ห้าหมื่น นะคะ สี่หมื่น กว่าตอนนี้แกก็มีความสุขก็คือ แยกออกมาเลยบ้านที่ให้ลูกให้เต้า ก็ปล่อยนะอยากมาหาก็มาหาแล้วก็ไม่มารับผิดชอบก้อนใหญ่กับใครแถมได้เที่ยวมีเพื่อนอ่าคนเฒ่าเนาะเข้าวัดเข้าวาอ่าเนาะบ้านเช่านะคะอยู่อย่างสบายแต่แยกออกไปอยู่ไกลๆโดยความสบายใจเพราะการอยู่กับลูกกับครอบครัวกับพี่กับน้องเอาตรงๆนะหัวอกเราอายุมากแล้วเนี่ยอืมเงินเรามีไม่พอเนี่ยใจแข็งไม่พอแล้วเห็นอาการแสดงของเขากลับมาไม่ว่าหลานหรือลูกชายลูกสะใภ้อ่าไม่ได้ดังใจไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนที่ แม่ยายแม่แม่แม่ผัวอยู่เมืองนอกกลับไปชั่วชั่วชั่วนะคะ มันก็จะทำลายทำลายความรู้สึกทีนี้ถ้าเกิดอารมณ์รุนแรงกันบอกตรงนะยายจ๋าเตือนพี่ๆทุกๆคนเลยว่าทางเมืองไทยอะข่าวข่าวเห็นไหมพออืมทำร้ายลูกลูกทำร้ายแม่อันนู่นนี่นั่นมันมีสารพัดเพราะสติสัมปชัญญะปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่าไม่เหมือนรุ่นเราเพราะฉะนั้นห่วงตัวเองตรงนี้สิ่งที่ support ตัวเองได้พินิจพิจารณาเราอยู่เมืองนอกมาสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปีไม่มีใครเราไปอยู่เมืองไทยแยกไปอีกจังหวัดหนึ่งเราอยู่คนเดียวอยู่ได้มีเงินหาหมอนะคะมีห้องอยู่เนาะกินอาหารบ้านเราไม่ต้องไปคิดลงทุนอะไรแล้วสำหรับวัยเกษียณก็สบายใจเหมือนพี่คนหนึ่งที่ไปอยู่บ้านพักชราคนชราที่สระบุรีนะคะโอ้ทำวิดีโอมาให้ยายจ๋าดูน่ารักมากอืมอ่าลูกไม่มาหาหรอกนะก็หายห่วงอ่ะก็คือเราเลือกที่จะออกมาแล้วนานทีเขาก็โทรมาแล้วก็อยากไปก็ไปหาเขาเองนะคะนั่นคือข้อหนึ่งมันคือความเป็นจริงเขาต้องรับผิดชอบครอบครัวเขาเราอยู่กับเขาพอครอบครัวเขาโตเราแก่ลงแล้วอ่า เราแบกเขาไม่ไหวเราก็ต้องยกตัวเราออกมา อยู่ต่างหากพร้อมเงินที่เรามีที่พอรักษาตัวเราได้อย่าลืมว่าเงินจำนวนนี้สำหรับตัวเราคนเดียวอยู่ได้สบายทุกที่ในเมืองไทยนะคะ ลองพินิจพิจารณาดูเนาะ เอาจริงๆอืม ชมดอกไม้นะคะทุกคน